ตอนที่139จะล่วงเกินเบื้องบนงั้นหรือ ปิงซินห้ามเสียมารยาทต่อหน้าท่านเย่ เยี่ยนปิงซินเอ่ยจบเยี่ยนเทียนซานก็หันไปเอ่ยเตือนทันที ผู้อาวุโสเย่นับเป็นเซียนที่ลงมาจากสวรรค์ตัวจริงแม้จะมีนิสัยมิถือเนื้อถือตัวแต่ผู้ที่อาวุโสน้อยกว่าอย่างพวกเขาก็มิควรกำเริบเสิบสานเด็ดขาด อีกทั้งการที่เมื่อวานนี้อารามฉางชิงปรากฏนิมิตขึ้นอีกคราจนไอพลังลึกลับปกคลุมไปทั่วทั้งทิศตะวันออกทำให้ผู้คนมากมายราวกับรู้แจ้ง นี่เป็นสิ่งที่ผู้อาวุโสเย่ประทานให้แคว้นต้าเยี่ยนอย่างหาที่สุดมิได้ แต่เยี่ยนปิงซินอาจจะยังมิทราบถึงเรื่องนี้เช่นนั้นเยี่ยนเทียนซานจึงเพียงแค่เอ่ยตำหนิเบาๆเท่านั้น ท่านเยี่ยนกล่าวเกินไปแล้ว เย่ฉางชิงโบกมือให้อย่างมิเห็นด้วยพร้อมกับหันไปถามเยี่ยนปิงซินด้วยรอยยิ้มคุณหนูเยี่ยนมิทราบว่าท่านหมายถึงที่ใดกันข้ารู้สึกสนใจมิน้อยเลย เยี่ยนเทียนซานได้ยินเช่นนั้นก็อึ้งไปเล็กน้อยก่อนจะพยักหน้ายิ้ม ฮ่าฮ่า เมื่อผู้อาวุโสเย่เอ่ยเช่นนี้แล้วผู้น้อยเช่นเขาย่อมมิกล้าพูดอะไรอีก เยี่ยนปิงซินกระพริบตาปริบๆและกล่าวต่ออย่างมีเลสไนว่าเราไปทานอาหารเช้าก่อนดีกว่าเจ้ากะระหว่างทางข้าจะบอกให้ฟังเจ้ากะ พูดได้ดี เย่ฉางชิงหัวเราะก่อนหมุนตัวกลับไปอุ้มถูสือซานเอาไว้แนบอกและเดินไปทางห้องอาหารพร้อมกับพวกเยี่ยนเทียนซานทันที เมื่อมาถึงห้องอาหารก็พบว่าบนโต๊ะเต็มไปด้วยอาหารเช้านานาชนิด เย่ฉางชิงนั่งลงเป็นคนแรกตามคำเชิญอย่างกระตือรือร้นของเยี่ยนเทียนซานก่อนที่คนที่เหลือจะทยอยนั่งลงตามๆกัน หลังทานอาหารเสร็จเรียบร้อยแล้ว เย่ฉางชิงได้ขอให้หัวหน้าสาวใช้ที่นามว่าหลี่เว่ช่วยดูแลราชันทมิฬหลังจากที่พวกเขาออกไปด้านนอกด้วย หลี่เว่พยักหน้าด้วยรอยยิ้มแต่ภายในใจกลับรู้สึกว้าวุ่นเป็นอย่างมาก สุนัขดำตัวใหญ่นั่นเป็นถึงเจ้าปีศาจเชียวนะ ตั้งแต่ก้าวแรกที่เข้ามายังคฤหาสน์จิงหลันหยวนนางก็รับรู้ได้ถึงไอพลังอันน่าหวาดกลัวนี้ดี แต่ตอนนี้นางกลับต้องมาเป็นคนดูแลเจ้าปีศาจตนนี้แล้วนางจะดูแลเช่นไรกันเล่า ท่านเย่เรื่องนี้มันยากเกินกำลังไปแล้วนะเจ้าคะ ข้าน้อยลำบากใจยิ่งนัก เนื่องด้วยที่หมายในวันนี้มิได้ไกลเท่าไรนักเช่นนั้นทุกคนจึงตัดสินใจที่เดินไปแทน ที่สำคัญก็คือเย่ฉางชิงมิอยากนั่งรถม้าเพราะต้องการที่จะทำความเข้าใจสภาพความเป็นอยู่ของที่นี่ บนท้องถนนที่ครากร่ำไปด้วยผู้คน พวกเย่ฉางชิงต่างเดินปะปนไปกับผู้คนเช่นเดียวกับชาวบ้านทั่วไปแต่เนื่องด้วยลักษณะท่าทางที่ออกมาจากภายในของทั้งสี่คนทำให้เหมือนกับนกกระเรียนในฝูงไก่หนึ่ง โดยเฉพาะเย่ฉางชิง อาภรณ์สีขาวราวกับหิมะใบหน้าที่หล่อเหลาราวกับหยกประดับมงกุฎดวงตาเรียวยาวท่าทางสุภาพอ่อนโยนแต่กลับรูปงามอย่างหาตัวจับยาก โดดเด่นราวกับเทพบุตรที่มาท่องอยู่บนโลกมนุษย์ ส่วนเยี่ยนจิงหงแม้จะเป็นถึงรัชทายาทแห่งแคว้นต้าเยี่ยนเดิมก็มีลักษณะท่าทางที่พิเศษอยู่แล้ว ทว่าเมื่อมาเดินข้างกายเย่ชิงกลับโดนกลบรัศมีไปจนมิดทำให้ตอนนี้จึงดูมิต่างจากคนธรรมดาสามัญเลย พลันทุกสายตาต่างก็จับจ้องมาที่เย่ฉางชิงจนเป็นตาเดียว ดูนั่นเร็วบุรุษหนุ่มรูปงาม ไหนๆให้ข้าดูหน่อยสิ ว่าเป็นบุรุษหนุ่มรูปงามจริงๆด้วยท่าทางใบหน้าช่างหล่อเหลายิ่งนัก นี่ใช่บุรุษหนุ่มรูปงามที่ไหนกันนี่มันเทพบุตรที่มาท่องอยู่บนโลกมนุษย์ชัดๆใช่แล้วเมืองหลวงมีบุรุษหนุ่มรูปงามเช่นนี้ตั้งแต่เมื่อใดกันเหตุใดก่อนหน้านี้ข้ามิเคยได้ยินมาก่อนรูปงามเพียงนี้ไม่มีทางที่จะมิเป็นกล่าวขานอย่างแน่นอน บ้าจริงคนเช่นนี้ต้องมีมารดาที่งดงามเพียงใดกันแน่นะช่างน่าเหลือเชื่อจริงๆบุรุษรูปงามเช่นนี้ขอเพียงได้อยู่กับเขาสัก2 วันต่อให้ตายก็ถือว่าคุ้มค่าแล้ว ทันทีที่พวกเย่ฉางชิงปรากฏตัวก็เกิดความโกลาหลขึ้นโดยรอบ มินานเหล่าบุรุษหนุ่มที่สวมอาภรณ์หรูหราก็จ้องมายังเย่ฉางชิงราวกับจะกินเลือดกินเนื้อก็มีปาน ตอนนั้นเองพวกเยี่ยนเทียนซานที่ตามอยู่ทางด้านหลังเย่ฉางชิงก็มีสีหน้ามิสู้ดีขึ้นมาทันที เยี่ยนเทียนซานขมวดคิ้วมุ่นพร้อมกับกระซิบขึ้นเยี่ยนจิงหงพ่อเจ้าบอกไว้มิใช่หรือว่าให้เจ้าดูแลเรื่องความเป็นอยู่ของผู้อาวุโสเย่แล้วนี่มันเกิดอะไรขึ้น ท่านบรรพบุรุษผู้น้อยเป็นคนดูแลก็จริงขอรับแต่ผู้น้อยคาดมิถึงว่าบรรดาคุณหนูตระกูลใหญ่จะเข้ามาวุ่นวายเช่นนี้ขอรับ เยี่ยนจิงหงมีสีหน้าย่ำแย่ถึงขีดสุดพลางตอบกลับอย่างหวาดหวั่น เยี่ยนเทียนซานมุมปากกระตุกเล็กน้อยกระซิบถามอีกครั้งว่าเจ้าวางกำลังทหารไว้ทางทิศใต้เท่าไหร่ เรียนท่านบรรพบุรุษ 8,000 ขอรับ เยี่ยนจิงหงรายงานเยี่ยนเทียนซานอย่างมิกล้าปิดบัง เยี่ยนเทียนซานกระซิบต่อเช่นนั้นจงออกคำสั่งไปแจ้งต่อตระกูลของเด็กสาวเหล่านี้ให้พวกเขาส่งคนมาจัดการให้เรียบร้อยมิเช่นนั้นพ้นวันนี้ไปก็ให้ออกไปจากเมืองหลวงเสีย เยี่ยนจิงหงพยักหน้ารับก่อนจะแซงทำเป็นเดินช้าลง มินานบุรุษวัยกลางคนที่ดูธรรมดาคนหนึ่งก็เดินเข้ามา องค์รัชทายาท บุรุษวัยกลางคนเอ่ยขึ้นเบา ฮ่าฮ่า เยี่ยนจิงหงจึงเอ่ยสั่งการทันทีรีบไปแจ้งแก่ตระกูลของคุณหนูเหล่านี้ให้พวกเขาส่งคนมาจัดการให้เรียบร้อยมิเช่นนั้นจะต้องหายไปจากเมืองหลวงตลอดไป บุรุษวัยกลางคนนิ่งอึ้งไปเล็กน้อยก่อนจะพยักหน้ารับเบา ฮ่าฮ่า ตอนนั้นเองเย่ฉางชิงก็ถูกสตรีที่มีใบหน้าพริ้มพราวมากหน้าหลายตาขวางทางเอาไว้ราวกับอยู่ท่ามกลางบุปผานานาพันธุ์ก็มีปาน ใบหน้าของพวกนางแต่ละคนแฝงเอาไว้ด้วยรอยยิ้มอ่อนโยนจ้องมองเย่ฉางชิงด้วยแววตาเปล่งประกายวิบวับ พี่ชายท่านนี้มิทราบว่าท่านมีนามว่าอะไรมาเมืองหลวงตั้งแต่เมื่อใดหรือเจ้าคะ สาวน้อยนางหนึ่งเมื่อพบหน้าก็เอ่ยถามขึ้นอย่างตรงไปตรงมาทันที เย่ฉางชิงนิ่งค้างไปครู่หนึ่งเขาคาดมิถึงจริงๆว่าจะมีคนชื่นชอบในตัวเขาถึงเพียงนี้ ที่สำคัญที่สุดก็คือดารุณีน้อยเหล่านี้แม้รูปโฉมจะดูด้อยกว่าเยี่ยนปิงซินแต่ดูจากอาภรณ์และเครื่องประดับที่สวมใส่ของพวกนางแล้วล้วนแต่มิใช่คนธรรมดาทั้งสิ้น เย่ฉางชิงเมื่อเห็นภาพตรงหน้าจู่ๆก็เกิดความคิดหาญกล้าขึ้นมา ต่อไปหากไปจากตระกูลเยี่ยนแล้วหากมิสามารถเอาตัวรอดในเมืองหลวงได้จะพอเข้าไปเป็นเขยตระกูลใดตระกูลหนึ่งได้หรือไม่นะ ความคิดนี้มิเลวเก็บเอาไว้ก่อนดีกว่า เย่ฉางชิงใคร่ครวญอยู่สักพักแล้วจึงตอบกลับด้วยรอยยิ้มสุภาพและน้ำเสียงที่อ่อนโยนว่าข้ามีนามว่าเย่ฉางชิงเพิ่งมาถึงเมืองหลวงเมื่อวานนี้ขอรับ เย่ฉางชิงชื่อไพเราะยิ่งนัก ดารุณีน้อยอีกคนพึมพำออกมาก่อนจะถามด้วยความสงสัยพี่ฉางชิงบุรุษที่หล่อเหลาและดูดีเช่นท่านคงมีพรสวรรค์ในการบำเพ็ญเพียรที่ล้ำเลิศมิทราบว่าตอนนี้ตบารมีของท่านอยู่ในระดับใดแล้วหรือเจ้าคะ เย่ฉางชิง พรสวรรค์การบำเพ็ญเพียรล้ำเลิศ ตบานมีอยู่ระดับใด ตัวเขาไร้ซึ่งรากวิญญาณนอกจากใบหน้าที่หล่อเหลาแล้วพรสวรรค์การบำเพ็ญเพียรหรือตบารมีใดๆก็มิมีทั้งนั้น ที่แท้สิ่งที่เหล่าคุณหนูในเมืองหลวงสนใจก็คือเรื่องเหล่านี้งั้นหรือ ดูเหมือนความคิดก่อนหน้านี้คงจะต้องเก็บทิ้งเสียแล้ว โบราณว่าไว้หากมิได้มีความสามารถเก่งกาจอย่าได้เข้าไปเป็นเขยบ้านใดมิเช่นนั้นจะถูกสวมเขาใช้ชีวิตมิต่างจากสุนัขอย่างแน่นอน คิดได้เช่นนั้นอารมณ์ของเย่ฉางชิงก็มิดีเช่นเดิมอีกแล้วรอยยิ้มบนใบหน้าจึงเลือนหายไปก่อนจะแปรเปลี่ยนเป็นเย็นชาแทน คุณหนูทุกท่านวันนี้ข้ามีเรื่องสำคัญต้องจัดการหากมีโอกาสคงได้พบกันใหม่รบกวนช่วยหลีกทางด้วยขอรับ เย่ฉางชิงที่รู้สึกผิดหวังกับเหล่าคุณหนูทั้งหลายได้เอ่ยขึ้น เยี่ยนปิงซินได้ยินเช่นนั้นก็เดินขึ้นมายืนข้างกายเย่ฉางชิงพร้อมด้วยใบหน้าเย็นชา ทุกท่านคุณชายของข้ามีเรื่องต้องไปจัดการโปรดหลีกทางด้วย เยี่ยนปิงซินกวาดตามองทุกคนพร้อมเอ่ยด้วยน้ำเสียงเย็นชา พี่เย่ท่านนี้มิใช่คนธรรมดาจริงๆด้วยแม้แต่สาวใช้ประจำตัวยังงดงามและไว้ตัวเช่นนี้ สตรีนางหนึ่งพิจารณาเยี่ยนปิงซินเล็กน้อยพลางเอ่ยขึ้นอย่างรู้สึกละอายใจช่างมิธรรมดาจริงๆสาวใช้ประจำตัว เยี่ยนปิงซินได้ยินเช่นนั้นก็นิ่งอึ้งไปทันทีแต่กลับมิมีทีท่าโมโหแต่อย่างใด หากได้เป็นสาวใช้ประจำตัวของท่านเย่จริงๆคงจะดีมิน้อยเลย ตอนนั้นเองชายวัยกลางคนที่สวมอาภรณ์หรูหราแต่มีใบหน้าซีดเผือดกลุ่มหนึ่งก็พากันเดินมาจากที่ต่างๆแล้วมองไปรอบๆราวกับกำลังมองหาบางสิ่งบางอย่าง นางตัวดีนี่ไปทำอะไรเอาไว้ถึงได้มีทหารจากวังหลวงมาหาถึงบ้านอยากจะให้ทั้งตระกูลต้องพบกับหายนะกันหรือเยี่ยงไร ถ้าวันนี้ข้าเจอนางตัวดีนั่นเมื่อไหร่ข้าสาบานว่าจะตีขานางให้หักเลยคอยดู พี่เหอท่านเจอลูกสาวท่านหรือยัง ยังเลย พี่ลู่ท่านเจอลูกสาวท่านหรือยัง ยังเลย รีบไปหาเถิดมิเช่นนั้นความพยายามหลายชั่วอายุคนของตระกูลเหอของเราคงจะสูญเปล่าเป็นแน่ ใช่แล้วนางเด็กเหลวไหลพวกนี้คิดจะล่วงเกินเบื้องบนงั้นหรือ หนึ่งนกกระเรียนในฝูงไก่เป็นสุภาษิตจีนมีความหมายว่าผู้ที่มีความโดดเด่นเหนือผู้อื่น